สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 26 มีนาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็สักประมาณสีแดงก็ประมาณพันกว่าจุดเองนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็มีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อหรือหากจะลงต่อนั้นเปอร์เซ็นต์การลงก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คือยังไม่จบการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้เองชุดนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะลงมาก็ 20,000 กว่าจุดแล้วก็พักตัวขึ้นไปสักประมาณ 4-5,000 จุดเป็นเรื่องปกตินะครับ เราเรียกว่า supply effective expansion นะครับ ส่วน ตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนั้นเป็นรอบสัญญาณ ฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้น เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าวันนี้นะครับในระยะใกล้หากเขากลับตัวปุ๊บเขาจะอยู่ในโซนสุญญากาศนะฮะเมื่ออยู่ในโซนสุญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงจะอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเกิดจาก Action Market นะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเอาเป็นแท่งที่ 1 แล้วกัน นะยังไม่เดินทางไปไหนไกลนะครับ เมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ก่อนนะครับเขาไม่สามารถที่จะเดินทาง เป็นไปตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องได้นะครับนะฮะก็ผลปรากฏว่าก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้เขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นโซนสุญญากาศนะครับ นั่นก็หมายความว่ายังคงอยู่ในกรอบจริง ๆ เลยนะครับยังเป็น sideway ออกข้าง confirm กันชัดเจนเลยนะครับ ทั้งสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางที่เกาะอยู่กับศูนย์นะครับ ทั้งตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลง นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณที่เป็น sideway ออกข้างนะครับ ยังไม่เกิดการเลือกทางนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ เป็นแท่งที่ 10 ก็ประมาณ 700 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาอยู่ในกรอบ sideway ก่อนนะครับเขา รอการเลือกทางก่อนผลปรากฏว่านะครับ เกิดจาก Action Market นะครับไม่ได้เกิดทางเทคนิคนะครับทางเทคนิคนั้นยังคงเป็น sideway ต่อไปนะครับทาง action นะฮะที่เป็นปัจจัยกระทบนั้นนะครับทำให้กราฟเกิดการกรอบกว้างๆเท่านั้นเองนะครับนะฮะวิเคราะห์ไปแล้วนะฮะส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับน่าจะอยู่สักอีกสักประมาณ 2-3 แท่ง นะฮะ 2-3 แท่งก่อนที่จะเป็นการเปิดตลาดของฝั่ง ตลาดโคเมกนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้แล้วนะครับก็เข้ากับระบบของเราพอดีนะครับก็คือตอนนี้อยู่ใต้เส้นสีแดงก็แล้วก็เป็นสัญญาณที่เป็นไม้ที่1นะครับก็กำลัง confirm กันนิดนึงนะครับนะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่านะครับอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแบบนี้เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณ ฝั่งขาลงตามระบบนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะครับแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนนะครับเวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับจนถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับท่านที่เคยลงเรียนแล้วก็ confirm เวลาได้เลยนะครับลงทบทวนได้เลยนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนะครับทำให้นะครับอาทิตย์นี้นะครับวิเคราะห์มาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่า ปัจจัยส่วนใหญ่นะครับเป็นปัจจัยที่สวนทางนะครับสวนทางกันทั้งหมวดที่1และหมวดที่2นะหมวดที่3ก็ไม่มีอะไรหวือหวามากมายเนาะหมวดที่3ก็ยังเป็นปัจจัยที่เป็น real time ที่เป็นในแนวทางจิตวิทยานะครับส่วนปัจจัยที่2ก็คือฝั่งนโยบายและแผนกำลังเกิดการขัดแย้งกันระหว่างนะครับนโยบายในอนาคตกับนโยบายเดิมนะฮะหลายๆคนก็ติดตามกันมาแล้วนะครับว่ามีการอัดฉีดเงินเข้าไปนะครับการอัดฉีดนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าจะทำไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพราะว่าการอัดฉีดในรอบนี้นะครับถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปนะครับก็คือการเอาไปอุดรอยรั่วไม่ให้มันบานปลายนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับเคยวิเคราะห์ไว้แล้วใน บทวิเคราะห์นะครับนะแบบนี้นะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นั้นนะครับนะก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจเกิดการขับเคลื่อนไม่เยอะนะครับก็นักลงทุนทั่วไปนะครับก็จะรอนะฮะ รอในระดับที่มั่นใจก่อนแล้วถึงจะตัดสินใจเปิด position นะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่า2อาทิตย์แล้วนะครับกราฟค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ